เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับผมกลับมาอยู่กับผม แอล บี อี Bunny อีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่ในเกม X-Plane สิบเอ็ด นะครับผมอ่าแม่จะอ้าบ่อยทำไมเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบินเจ้าตัว List เอ สามหนึ่งเก้า นะครับผมเป็นของบางกอกแอร์เนาะตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับผมแหมเกือบพูดคำว่าสุวรรณภูมิไปแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าครั้งก่อนที่เราบินไทยสมายหรือว่าครั้งก่อนที่ผมไลฟ์บางกอกแอร์ก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับผมซึ่งผมไม่เคยเอาไอ้เจ้าบางกอกแอร์เนี่ยมาที่ดอนเมืองเลยนะ แต่วันนี้คืออยากบิน Airbus แต่ว่าคือ สามสองศูนย์ ผมมันพังนะครับผมไม่รู้ Activate Key เป็นอะไร ส่งข้อความไปหา Supporter ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมเลยเอา สามหนึ่งเก้า มาใช้ไปก่อนมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกนะ เส้นทางที่เราจะบินในวันนี้นะครับผมก็คือนครพนมนั่นเองนะครับผมอามีน้องคนหนึ่งเขาขอมานานละ ซึ่งผมก็ยังไม่ทำให้สักทีก็เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดให้แล้วกันนะครับผมเป็นช่วงที่ผมว่างพอดีเนาะก็เดี๋ยวเราทำการ Preflight กันเลยเนาะโอเคหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ไปบิน Flight Sim สองพันยี่สิบนะครับผม Flight Sim สองพันยี่สิบ ผมขอขอขอพูดเลยว่าเบาได้เบานะครับผมคือตัวเกมก็อย่างที่บอกมันเป็นน้องใหม่ มันเป็นเกมที่เพิ่งออกมาใหม่ มันมีบั๊กเยอะอะไรก็ไม่แปลกทุกอย่างมันยังไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเบาได้เบาก่อนนะครับผมเรื่องของ Flight Sim สองพันยี่สิบ เนาะโอเคเดี๋ยวบินไปเจอหัวร้อนกลางวิดีโอเปล่าๆนะมาเรามาเริ่ม Preflight กันเลยดีกว่านะครับผมช่วงแรกผมอาจจะพูดเยอะไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนเนาะระหว่างมันกำลัง self test in progress เนาะตอนนี้เราเปิด external power เนาะกดเลขแปดอ่า emergency exit light arm ครับ no smoking auto ไว้ก่อน nav light auto ครับ strobe light auto fuel pump เปิดไปเลยครับอ่าเราจะจัดการเอาสีขาวให้หายไปหมดเนาะส่วน A D I R ผมปรับเป็น nav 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 แล้วโอเคมาเรามาเริ่มกรอก flight plan กันเลยดีกว่านะเส้นทางเราจะบินไปวันนี้ครับแน่นอนครับนครพนมแบบ วี ที บี ดี วี ที ดับเบิลยู ใครได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมบ้างเอ่ยผมไปใช้คีย์บอร์ด Blue Switch แล้วนะครับผมถ้าไม่ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรเนาะมันจะได้ไม่น่ารำคาญมากบางกอกแอร์เจ็ดสามเจ็ดนะครับผมวันนี้บินคนเดียวแล้วกันเนาะไม่มี ไอ โอ ไม่มีการออนไลน์ใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะ Flight Level สามสามศูนย์นะครับผมอันนี้ผม plan มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการเติมพวกน้ำมันอะไรก่อนแล้วกัน ผมจะเอาผู้โดยสารไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนนะครับผมส่วนน้ำหนักนี่ผมเอาไป ห้า ตันนะ ใส่ได้ปะใส่ได้ด้วยนะโอเค apply load setting เลยพยายามให้ไอไอสองอันเนี้ยเครื่องหมายบวกสองอันเนี้ยให้มันอยู่ใกล้ๆกับอันนี้มากที่สุดนะครับผมกด apply ส่วน block fuel อันนี้ผมตั้งไว้คือใน flight plan ของ SimBrief มันให้มา หกพันเก้าร้อย เกือบเกือบ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไป เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันเผื่อได้เผื่อหน่อยนะครับผมเราทำอะไรต้องเผื่อเนาะโอเคกดโหลดไปเลย แล้วก็กดตรง general นี้เดี๋ยวผมจะทำการ quick align เลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะได้ไม่ต้องมานั่งรอ เจ็ด นาทีนะครับผมจริงๆมันก็ไม่ เจ็ด นาทีหรอกมันไม่ fix เนาะโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกรอก flight plan กันเลยดีกว่านะครับผม Departure Runway two one right นะครับผม Via Lopka three Alpha นะครับผมอันนี้ plan ไปเรียบร้อยละ Lopka three Alpha Alpha one Selga Yankee one four Cola ทำไมรู้สึก route มันคล้ายๆกับขอนแก่นเลย Alpha one อ่าเอ้ย Alpha four เฉยเลยเอาลบยังไงอ่ะอ่าโอเค Alpha one Selga Yankee one four one four โคราช วี โอ อาร์ Kilo Lima อ่า Lima ก็แย่ละ Kilo Romeo Tango นะครับผม แล้วก็ Whiskey Six สกลนครนะครับผม Whiskey Six สกลนครนะครับผม เอส เค เอ็น Sierra Kilo November แล้วก็ โอป้านะครับผม ก็เดี๋ยวผมกด insert ไปก่อน ผมว่าโอป้านี่น่าจะเป็นส่วนของแถวแถวเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ตัว transition ปะ ไอ แอล เอส หนึ่งห้า ครับ via Oppa ชัดเจนนะครับผม Star ไม่มี Oppa transition ไม่มีครับ กด flight plan กด insert ไปเลยครับ โอเค ส่วนตรงนี้เราก็ลบออกไปเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าต่อจาก เอส เค เอ็น แล้วมันเป็น Oppa เลยเนาะ กดไปนะกด insert ไปแล้วเรามาเช็คกันหน่อยว่า flight plan ที่เราต้องการมันถูกไหมนะครับผม มาเป็น arc เลย กึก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 กด airport ก็ได้นี่ โอเค มาเริ่มกันเลย ก็ขึ้น runway two one right เป็น เอส ไอ ดี นะครับ Lopka โอเค ถูกนะครับผม Alpha วัน Selka ถูก โคราช ขอนแก่นถูก สกลนครถูก Oppa แล้วก็ตีโค้งลง โอเค ปกติดี ถูกต้องนะครับผมอ่ะในส่วนของ flight plan ตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาตั้ง radio nav หน่อยทำไมมันชอบ รู้สึกว่าทั้ง พี สาม ดี กับ X-Plane มันชอบตั้งเป็นโคราช วี โอ อาร์ ให้ตลอดเลย ให้เราก็ใส่บางกอกไปเลยครับ Fuel weight นะผมดูได้จากที่เราไปตั้ง payload เมื่อกี้เลยนะครับผมมา สิบแปดจุดหนึ่งทับสามสิบจุดเจ็ด Block fuel เจ็ดจุดห้า ไป เราจะใช้ flap หนึ่ง for take off flap หนึ่งทับ down ศูนย์จุดสี่ flex หกเก้า วี หนึ่ง หนึ่งห้าสองอ๋อ วี หนึ่ง หนึ่งห้าสอง วี สอง วี อาร์ หนึ่งห้าสอง วี สอง หนึ่งห้าห้า สวยงามครับผม แล้วก็ thrust reduce เป็น แปดร้อย กับ สามพัน ตาม procedure ดอนเมืองเลย ไม่รู้เปลี่ยนหรือยัง โอเค ตรงนี้กรอกเป็น run อ่า วี ที บี ดี ทู run two one right นะ นี่ Airbus มันต้องอย่างนี้ เออ ไม่ใช่เหมือนกับ Flight Sim อะไรอะไรก็ใส่ไม่ได้หมดนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มันเป็นของใหม่เราก็ต้องทนทนไปก่อนเนาะ มันก็ไม่มีอะไรแบบออกมา perfect ได้ภายในเดือน สอง เดือนหรอกนะ ก็ต้องไอ้นี้กันไปเนาะ ก็เหมือน X-Plane ช่วงแรกๆนั่นแหละครับ มา Initial climb แปดพัน feet โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด เอ พี ยู กันเลยนะครับผม สมมติว่าตอนนี้ผู้โดยสารขึ้นมาแล้วนะผม Seat belt sign on ครับ อ่า แล้วก็เปิด เอ พี ยู ครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีตอน เอ พี ยู เปิดเสร็จแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ เอ พี ยู เราก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วระหว่างเมื่อกี้ผมก็เอา pushback มาต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ มันจะได้
Okay, all doors and handles are closed,
pushback ไปเลยนะครับผมโอ้ย เสียง
ready to connect.
เสียงเกมก็ดังเกินนะบางทีนะ กด radio เบาหน่อยนะครับผม จริงๆ เสียงเกมไม่ได้ดังหรอก ผมว่าเสียงที่ดังมันคือเสียง เจ้าตัวไอ้นี่นะ ตัวคนที่มันพูดอยู่อะ ground staff อะเดี๋ยวผมเบาเสียงเกมหน่อยแล้วกันนะ โอเค ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาถอยแล้วนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันบอกว่า release parking brake แล้วนะครับ ก็ไปกันเลยนะผม beacon on นะครับ กด V ครับ starting pushback and you may start your engine ครับ มา X-Plane ถ้าผมว่าเอาเอาจริง ๆ นะ ภาพมันก็ยังไม่ถึงขั้นตกยุคนะ ถ้าเกิดสมมุติผมเอาแบบ add on ภาพสวยหรือเฉดอะไรมาใช้อย่างเงี้ยมาใส่เงี้ยผมว่ามันก็ยังไม่ถึงกับขั้นที่แบบมันดูแย่นะ เอาจริงๆ X-Plane อะผมว่า X-Plane มันก็เป็นหนึ่งในซิมที่กินสเปคอยู่นะ ขนาดคอมเก่าผมอะไอ Core ไอ ห้า กับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti อะยังเล่นยังเล่นแล้วยังมีกระตุกอยู่แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผมผมบอกเลยว่า เจ็ดห้าศูนย์ Ti เล่นได้ทุกเกมนะผมผมยังเคยเอา เจ็ดห้าศูนย์ Ti เล่น Flight Sim สองพันยี่สิบ มันยังเล่นได้เลยครับท่านผู้ชม ปรับ low อะปรับปรับ high เหลือเหลืออะไรเหลือหก frame rate <laughs> ปรับปรับสุดได้นะครับผมปรับสุดได้เล่นเล่นได้ป่อนนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะมาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยเงาก็ใช้ได้เลยนะดูเงาดิเนี่ยพวกแสงเงาอะไรพวกนี้นะครับผมอ่า ignition start engine number two นะครับผมไอ้นี่ผมผม available แล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ engine หนึ่งน่าจะใกล้ขึ้นคำว่า avail แล้วนะครับผมโอเค ขึ้นคำว่า avail available แล้วนะครับผม ignition in I G N normal A P U bleed off
Operation complete. Set parking brake.
Master switch off ครับ set parking brake ครับ ground spoiler arm flap
Disconnecting tow.
หนึ่ง ครับ
Stand by.
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้อันนี้ผมปรับเป็น auto เนาะโอเค สวย Flight control check ฟึบ Flight control check full down check full up check neutral check full left check full right check ครับ neutral check โอเค สวยงามครับผม มาเดี๋ยวเรามาแท็กซี่อะไรดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะรีบกด disconnect and head signal ไป บี ที บี ดี เรามาดูชาร์ตกันนะครับผม แน่นอนว่าการบิน Flight Sim ต้องพกชาร์ตติดตัวไปเสมอนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็ต้องพกนะครับผม เพื่อแบบเราจะได้ดูว่าสนามบินนี้มันมี procedure หรืออะไรยังไงนะครับผม ยิ่งรู้ NOTAM ด้วยยิ่งดีนะถ้าในกรณีที่ถ้าบินแบบใน ไอ วา โอ นะ แต่ถ้าเกิดเราบินออฟไลน์พกแค่ชาร์จก็พอละ
This has been
โอเค ตอนนี้คือเครื่องบินผมอยู่นี่นะ
On the left. We'll see you next time and have a safe flight.
นี่มันจะ sync ตามกับเครื่องบินเราเลย ก็เดี๋ยวเราจะแท็กซี่ไปอินเดีย Charlie Delta แล้วกันโห short two one right เนาะโอเค งั้นเราก็ไปกันเลย Runway turn off on taxi light on ครับไปปลด parking brake แล้วก็ไปกันเลยเฮ้ยทำไมมัน เดี๋ยวก่อนทำไมผมรู้สึกว่าจอยผมแม่ง sensitive จัง คือเมื่อกี้แบบฟุบขึ้นนิดเดียวคือมันเด้งเลยเห็นปะดูดิ เราต้องค่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราเร่งให้มันขึ้นไปนิดหนึ่งก็พอนะครับผม เร่งให้ไปสักประมาณ ground speed สามสิบ แล้วเราเดี๋ยวค่อยลดมาลงเป็น idle แล้วกัน เพราะว่าเครื่องเรามันก็ไม่ได้เบานะ เราต้องให้แรงมันหน่อย auto brake max ไปเลยครับว่าเมื่อกี้เราทำ flight control check ไปละ Cabin call ครับ กด take off test config test normal ไป ground speed จะ สามสิบ แล้วครับ เดี๋ยวเราจะลด thrust มาเป็น idle เลย แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเลยนะครับผม นี่ผมไม่เข้าใจตรงนี้มันเหมือนเป็น bug อะไรไม่รู้ท่านผู้ชมดูดิ เห็นปะมันเหมือนจะแบบมีเงาวุบไปวุบวุบไปวุบมาเนี่ย เวลาผมขยับมุมกล้องเนี่ย ตอนนี้ ground speed ก็คงที่ไว้ที่ สามสิบอ่ะตกลงเป็น ยี่สิบเก้า แล้ว เขาแท็กซี่กันประมาณนี้นะ เราอย่าให้เร็วไปกว่านั้นเลย เดี๋ยวตกหญ้าอีกนะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเบรกหน่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา hold short of two one right ก่อน สมมติว่าตอนนี้เขาให้ permission เราไป line up แล้วนะครับผม ไป strobe on ครับ strobe on ก็พอนะ ที แคส ที เอส อาร์ เอ ครับ แล้วก็เปิด weather radar เลย line up and wait runway two one right ปุ๊บเบรกครับ เบรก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 สิลูก โอเค เดี๋ยวอันนี้เราตั้งเป็น auto ไว้เลยเนาะ เป็น perspective wind shear สมมติว่าเขาสั่งผม take off แล้ว สั่งเองนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราทำการ take off กันเลยนะครับผม จับ throttle ครับ เดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ก่อน runway landing light on take off light on เครื่องเริ่มไหลละ แสดงว่าเครื่องเบาอยู่นะ โอเคครับ อู้โอเค มา chrono ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ take off thrust set อุ้ยอุ้ย Flex หกสิบเก้า เอส อาร์ เอส runway auto thrust blue check ผมยังไม่ได้ตั้ง trim เลยไม่เป็นไร ผมบิน Airbus ที่ไรผมลืมตั้ง trim ตลอดเลย แต่ Boeing ไม่เคยลืมนะ ก็แน่นอนนะครับ ผมสาวก Boeing เอ้ไม่ใช่นะผม หนึ่งร้อย check เนี่ยสาวก Boeing แต่ผมก็บิน Airbus เป็นอยู่นะ วี วัน rotate ครับ สวยงามครับ Positive climb gear ครับ Follow flight director ไป โอเค คือปกติอะผมชอบชินว่า Airbus มันจะ auto trim ให้ไง ผมเลยไม่ค่อยปรับเท่าไหร่ Thrust climb ครับถึงแปดร้อย โอ้จอยเป็นไรลูกอย่าเพิ่งเดี้ยงนะลูก ลูกอย่าเพิ่งเดี้ยง ลูกต้องช่วยพ่อทำมาหากินหน่อย <laughs> โอเค เอ พี วัน in command นะจริงๆ ตอนนี้มันก็เดี้ยงไปหนึ่งปุ่มแล้วนะ แต่โชคดีที่เป็นปุ่มที่ไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ เป็นแค่ปุ่มต่อเลื่อนมุมกล้องเฉยๆนะ เดี๋ยวผมขอไปปรับ change plane อันนี้ผมผมไม่ชอบตอนที่มันมีเอฟเฟกต์มุมกล้องแบบนี้เลย Control Panel มันอยู่ตรงไหนเอ่ย Head Absorption กด off ไป โอเค ดูดีขึ้นเยอะนะ ตอนนี้เราต้อง climb ไปที่ สามพัน นะว่าไปถึง Excel High เดี๋ยวมัน speed มันเนี่ย คือ Thrust Climb จริงๆ มันต้องแบบนี้นะ ไม่ใช่เหมือนอะไรอ่ะ ไม่ใช่เหมือน Flight Sim สองพันยี่สิบ Thrust Climb ทีเกือบ stall เกือบ Alpha สี่นะ สามพัน แล้วนะครับผม Open Climb ไปลูก เดี๋ยวเรา climb Flight Level สาม สามศูนย์ เลยนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้บินใน ไอ วา โอ แล้วก็ไม่มี traffic อะไรอยู่แล้ว ผมขออนุญาต direct ล็อบก้าเลยนะครับผม เพื่อเป็นไม่ได้การเสียเวลาเนาะ direct ล็อบค่า abeam point insert ไป ไปลูก ตอนนี้เราก็จะออกจาก เอส ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าล็อบก้าอยู่ไหนเอ่ยล็อบก้าล็อบก้าล็อบก้าเดี๋ยวผมเก็บ flap ก่อน Speed check flap zero spoiler disarm runway turn off off take off light off ครับ เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นล็อบก้าแบบอยู่ตรงนี้ แต่อยากได้ ทรี Alpha ล็อบก้า ทรี Alpha อยู่ไหนเอ่ยล็อบก้า ทรี Alpha โอ้หาล็อบก้า ทรี Alpha ไม่เจอท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ <laughs> แย่ละ มันมันเป็นมันเป็นแค่ one Bravo อ่ะ ผมจะเอา ทรี Alpha เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับ <laughs> อันนี้ไงเจอละโอ้ยตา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 ถั่วเสียจริง โอ้ย <laughs> เนี่ยเป็นนักบินไม่ได้แล้วเนี่ย สายตาไม่ดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราตรงไปที่ล็อบค่าเลยเราไม่ได้บินตาม เอส ไอ ดี แล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเราตรงไปตรงนี้เลยรอบค่านะ ตอนนี้ก็ผ่านไป สี่ นาทีแล้วนะครับผม เราจะมุ่งสู่ท่าอากาศยานนครพนมกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นนานาชาติหรือเปล่านะโอเค เดี๋ยว passing one zero thousand feet ก็เดี๋ยวผมจะทำอะไรทุกอย่างให้เสร็จสรรพแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอน descent แล้วกันนะครับผมผมเชื่อว่าตอน ตอนเรากำลังบินอยู่ที่ความสูงเพดานบิน คงไม่มีใครอยากจะดูหรอกเนาะหมายความว่ามันน่าเบื่อ โอเค passing one zero thousand feet seat belt sign off ครับ landing landing light off จริงๆ landing light ไม่จำเป็นต้องปิดตอนหมื่นก็ได้นะขึ้นอยู่กับสายการบินแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็ปิดกันที่หมื่นนี่แหละนะ passing one one thousand feet passing transition altitude ครับ push อ่า pull standard เนาะ push มันกดเนาะ โอเค ตอนนี้ผมว่าน่าจะครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะก็เหลืออย่างเดียวคือปล่อยให้มันบินไปนะครับผมจนกว่าจะ descend นั่นแหละเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีตอน descend แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมในช่วงของการ descend นะครับผมซึ่งมันเพิ่งผ่าน top descend ไปเมื่อกี้นี้เอง แต่ผมไม่สนใจนะครับผมเพราะว่า ผมจะไม่ลงตามที่มันกำหนดให้แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ Open Descent ในการ descend ไปแล้วกันทั้งนั้นก็ไอเรื่อง descend ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามากรอกพวก ค่าต่างๆกันเลยนะครับผมเริ่มจาก Radio Nav เราลงที่นครพนม เอ็น เค เอส หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องเปิดชาร์ตดูนะครับผม เอ็น เค พี นะผมแล้ว เอ็น เค เอส นี่ผมจำมาจากไหนเนี่ย Final Approach Course หนึ่งสี่หก ครับใส่ไปคอร์ดหนึ่งสี่หก หน้า Progress นะครับผมใส่เป็น วี ที ยู ดับเบิลยู Performance นะครับใส่ คิว เอช เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ Temperature ผมน่าจะใส่ สามสิบเอ็ด ไป แล้วก็ส่วน Wind ก็เป็น Wind Calm ไปแล้วกันเนาะ เอ็ม ดี เอ ของนครพนมนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อย โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะได้ descend หรือยัง เราตอนนี้เราเหลือ distance ที่จะไปอีก หนึ่งร้อยสิบสอง nautical mile นะครับผม เอามาคูณกันแล้วจับคูณก็ สาม ก็น่าจะยังไม่ descend น่าจะอีกยาวนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่า dis เนี่ยมาอยู่ประมาณ เก้าสิบ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันบินไปก่อนไม่เป็นไรเราบินช้านะ เราไม่ได้แบบบินจุดแปดศูนย์จุดเจ็ดเก้าเราบินแค่จุดเจ็ดห้าเอง นะ เดี๋ยวผมขอหมุน altitude knob ลงไปเหลือสัก หมื่นสามพัน ก่อนนะ ไปเลเวล หนึ่งสามศูนย์ auto brake รันเวย์ยาวเท่าไหร่อ่ะ ต้องดูที่รันเวย์นะ สองพันห้าร้อยเองเหรอ medium ไปแล้วกันท่านผู้ชมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเออลิ้นพัน แล้วเดี๋ยวเราไป vacate ตรง Bravo หรือ Alpha ก็ได้ ผมขอสารภาพก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ลง scenery ไว้นะครับผมมันก็จะเป็นแบบ เป็นแค่รันเวย์มีรันเวย์เปล่าๆเฉยๆนะ อารมณ์เหมือนตอนที่ผมบินไปขอนแก่นเมื่อไลฟ์สดประมาณเดือนที่แล้วนั่นแหละนะ ก็เดี๋ยวมโนไปเองแล้วกันว่าตรงเนี้ย มันมี terminal อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรา descend กันเลยดีกว่านะผมรู้สึกว่าผม เหมือนจะลืมกด descend ป่ะเนี่ย โอเค พอดีเลยนะผมไม่ได้ช้าเกิน แล้วก็ไม่ได้เร็วเกิน ไป descend นี่เราบินมา สี่สิบ นาทีนะท่านผู้ชมเนี่ย เราอยู่บนฟ้ามาประมาณ สี่สิบ นาทีเอ้ย โอ้โห คือเสียงเครื่องดับนี่โหตอนแรกผมนึกว่าเครื่องดับตกใจหมดเลย คือเสียงแบบมันหายไปแบบวูบเลยอะโอเค ตอนนี้ก็เราก็กำลังลดระดับไปเรื่อยๆนะ ซึ่งผมคิดว่ามันลดระดับค่อนข้างที่จะช้าเลยแหละ นะ คือตอนนี้ จากที่ผมคำนวณดูผมว่ารู้สึก ตอนนี้มันมาค่อนข้างค้ำ ค้ำมากเลยด้วยนะ แต่เรารอดูไปก่อนแล้วกัน มันไม่ได้ค้ำน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ มันค้ำในระดับที่ผมว่ายังพอรับได้อยู่ มันไม่ได้ค้ำเป็นแบบเจ็ด ประมาณแบบ สองสามพันอะไรเงี้ยอันนั้นนะคือน่ากลัวนี่คือ ที่ผมคำนวณคือมันยังค้ำไปประมาณแค่เจ็ดแปดร้อยฟุตเองนะ อย่างไรก็ตามผมต้องถึง ออปป้าแถวๆสามพันอ่ะสี่พันก็ได้สี่พันก็ยังพอรับได้นะ แต่อย่าไปให้แบบห้าหกพันอันนี้น่ากลัวนะ ให้อยู่ประมาณสี่สามสี่พันได้ให้ถึงออปป้านะรู้สึกว่าต่อจากสกลนครเราก็เป็น ออปป้าเลยใช่ปะใช่นะผม แล้วก็มันห่างกันแค่ สิบหก nautical mile หมายความว่าถ้าเอามาบวกกันตอนนี้ ยี่สิบสามบวกสิบหกเท่ากับว่าผม เหลือระยะทางอีกอ่ะตอนมันกลายเป็น ยี่สิบสองแล้วเหลือประมาณ สามสิบ แปด ไมล์นะครับผมก่อนที่ผมจะถึงออปป้าแล้วออปป้าผมต้องการ สามพัน นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าให้ผมเอาความสูงปัจจุบันไม่ใช่ ให้เอาระยะทางของที่เหลือเนี่ยสมมุติตอนนี้เป็นอ่ะสมมุติผมตีไป เรียบๆเลย สามสิบห้า เอามาคูณสาม หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า อันนี้มีสามละ มีสามสิบละ เอาไปบวกสามสิบ หนึ่งร้อยห้าบวกสามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือก็คือตอนนี้ผมควรอยู่ flight level หนึ่งสามห้า แล้วครับผมไม่อยากค้ำ แล้วตอนนี้ผมเท่าไหร่ โอ้โห สองสามศูนย์ครับ ห่างกันเป็นหมื่น แน่นอนว่า descend ดีครับ รออะไรล่ะ นะ เมื่อกี้เราเสียเวลากรอกแม็กดูเยอะไปหน่อย เราจะไม่ใช้ speed brake เราจะ เพิ่มความเร็วไปก่อนนะครับผม ไม่ไหวจริงๆค่อยกางใน speed brake จะเป็นอะไรอะสุดท้ายเลย เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วไปก่อน ตอนนี้อีก สามสิบ สามสิบคูณสาม เก้าสิบ เก้าสิบบวกสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคนะ ผมควรอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว อันนี้ยัง ร้อย สองร้อยสิบ อยู่เลย อีกตั้ง เก้าสิบ ก็ตีไปประมาณ ก็คือตอนนี้ผมค้ำไป เก้าพัน แล้ว คือตอนนี้ออปป้าอยู่ไกลมากท่านผู้ชม จริงๆตอนนี้ผมควรอยู่ประมาณ ถึงสกลนครผมควรอยู่ประมาณหมื่นน่ะ อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น แล้ว อ่ะ ลืมเพิ่ม speed ต่อให้ตายเถอะ มัวแต่คุยนะครับ สนใจเครื่องบินก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ไหวจริงๆผมค่อยกางสปอยเลอร์ เอ้ยกาง speed brake แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมคาดว่าน่าจะ น่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดเป็น constraint ไปเลยแล้วกัน เรียกว่าทำ emergency descent สกลนครควร แปดพัน ตอนนี้ผมเหลืออีก เก้าพัน ถ้าเปิด speed brake แล้วมันยังไม่ไหวอีกโฮเลยครับ ไม่ต้องกลัวโฮไปเลยนะ ตอนนี้ผ่าน ตอนนี้ผมอยู่ over สกลนครแล้ว ออปป้าเลย สิบห้า nautical mile เดี๋ยว descend ไป สามพัน เลยแล้วกันนะครับผม สิบห้าคูณสามสี่ห้าบวกสามสิบเจ็ดห้า ผมควรอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ตอนนี้ผม หนึ่งสามศูนย์ ถ้าเกิดผมอยู่ต่ำกว่าหมื่นผมต้องลด speed ไปที่ สองร้อยสี่สิบ อีกนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆ ตอนนี้ distance to go ผมเหลือเท่าไหร่ สามสิบคูณสามไป หนึ่งร้อยแปด เดี๋ยวเราต้องวนอีกใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องตี arc อีกนะท่านผู้ชม ออปป้า ห้าพัน ก็ได้อะยัง safe อยู่ ออปป้า ห้าพัน แต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่า safe นะครับผม เดี๋ยวเราทำการลด speed กางสปอยเลอร์ กาง half ไปก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งกาง full เปิด landing light ด้วย มันจะได้ช่วยมีแรงต้านหน่อยนะ นี่คือเปิดแล้วใช่ไหม speed brake ใช่ มันคือ มันคือ มันเปิดแล้วนะท่านผู้ชม โอเค ผมอยู่ ออปป้าละ ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวผมเพิ่ม track mile เอาก็ได้เนี่ย ทำเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน circuit แล้วค่อยบินวนลงก็ได้ ไม่ต้องตาม arc หรอก แต่ผมดูก่อนผมว่าผมน่าจะไหวอยู่นะ รู้สึกอารมณ์นึกถึงเชียงราย นึกถึงตอนบินไปเชียงรายตอนนั้นที่ใช้ เจ็ดสามเจ็ด เปิด แอล เอส เลยครับ speed ไม่ลดเลย speed ลดช้ามาก full ไปเลยครับ โอเค ผมว่าน่าจะไม่ต้องมีการโฮอะไรเกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าเกิดบินไปอย่างนี้เลยผมว่ามีมันเสี่ยงสูงเกินไปหน่อยนะผม ถ้าเกิดผมจะไม่เพิ่ม track mile แล้วก็จะไม่โฮ ถ้างั้นลองเสี่ยงไปดูเลยแล้วกัน ผมว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวเราทำให้ speed มันมาต่ำๆไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรีบกาง flap เลยแล้วกัน กด approach phase activate ไปเลย ตอนนี้ speed ลดลงมาต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ก็โอเคแล้วนะครับผม กับ speed brake full นะ เมื่อกี้ผม activate approach phase แล้วผมตั้งเป็น manage speed เลยนะครับผม แล้วก็ผมคาดว่าน่าจะไม่ต้องใช้ speed brake แล้วนะครับผม แล้วก็ตั้งเป็น off ไปเลย เดี๋ยวกาง flap เอาแล้วกัน speed check flap หนึ่ง โอ้โห นี่สนามบินเราอยู่นู่นนะครับผม ชัดเจนนะครับผม อ่ะ ผมอาจจะต้องใช้ heading นิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นโค้งแม่งหักศอกเลยนี่ว่า speed brake หน่อยแล้วกัน speed มันไม่ลดให้ vertical speed พันห้า ยาคอปสองพันเหรอ ไม่มียาคอปครับ ผมลองกด direct ยาคอปในนี้ดูที่ยาคอปปึ๊บ อ่ะ ผม direct ยาคอปไปเลยแล้วกัน ส่วนอันนี้ผมก็กดเคลียร์ไป intercept กด insert ฟึบ อ่า สวยงามนะครับผม ยาคอปสองพันห้า ตอนนี้ ห้าพัน ค้ำไป สองพันห้าร้อย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเลี้ยว เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ไปก่อน ขอเพิ่ม track mile นิดนึง ผมว่าไม่ไม่น่าไหวว่ะท่านผู้ชม vertical speed พันสามร้อยไหวปะ คือตอนนี้ผมไม่แคร์ speed แล้ว speed มันจะลดไปต่ำแล้วเนี่ย ผมแคร์ความสูงมากกว่า โอเค เดี๋ยวลองเลี้ยวดูเลยแล้วกันนะครับผม Final Approach Course หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะ เดี๋ยวเราไป คือตอนนี้เราเอียงมาเยอะแล้ว เราอาจจะไม่ใช้ ร้อยสี่สิบหก เต็มๆนะครับ อาจจะใช้ไปสัก ร้อยเจ็ดสิบหก แล้วกันครับ มาให้มันไป intercept localizer อ่ะ glide slope ขึ้นมาแล้ว เริ่มโอเค รู้สึกได้ถึงความ safe นะผม กด approach arm ไปเลยอ้าว arm ไปเลย แล้วก็ glide slope ก็ arm พร้อมกันด้วยสุดยอดมาก ไม่ มันไม่ได้ arm ดีกว่า มัน มัน activate ให้เลย เพราะว่าผมมาตรงเป๊ะพอดี ผมไม่น่ารีบกดล็อกเลยไม่เป็นไร Go altitude set สามพันนะ spoiler dis ไม่ต้องไม่ต้องเปิดแล้ว speed brake ไม่ต้องเปิดแล้ว ตอนนี้โอเคแล้ว มันกลายเป็นได้เฉยท่านผู้ชม ตอนแรกผมกะจะเพิ่ม track ใหม่แต่เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาดีกว่า โอเค gear down เลยนะผม flap three ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณหมดแล้วนะ Speed check flap full เราลงด้วย flap full นะท่านผู้ชม Runway turn off on take off light on ครับ สมมุติว่าเขาให้ clearance เราว่า clear to land runway one five แล้วนะครับผม Spoiler อ่า cabin check landing checklist cabin crew advise auto thrust blue check ecam memo no blue landing clearance receive นะครับผม landing checklist complete นะครับผม เรามาทายกันดีกว่าท่านผู้ชม ให้กด pause วิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็ทายว่าผมจะได้ landing rate เท่าไหร่ณตอนนี้เลยนะครับผม อ่ะผมคาดว่าทุกคนน่าจะเดากันเสร็จแล้วนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามา land กันเลยดีกว่า เดี๋ยวถึง พัน เดี๋ยวผมจะปลด auto pilot เหมือนเดิมนะครับผม
One thousand.
Auto pilot off ครับ Flight director off Bird on เช็คบิน Airbus ไม่ต้องอะไรเยอะครับ ถ้าคิดว่ามันต่ำเกินก็ปรับนิดปรับหน่อย
Five hundred.
เช็ค สวยงามแล้วตอนนี้
Four hundred.
Land green check ครับ
Three hundred. Two hundred.
โอ้โห สีขาวอะ
One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, retard, retard, ten,
อุ้ย
five.
butter ร้อยยี่สิบสปอยเลอร์ โอ้ ผมตั้ง reverse ปุ่มไหน โอเค reverse green decel เมื่อกี้กด reverse ไม่ติดเฉย ดันไป TOGA เนี่ยว่าจะ go round ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ go round Eighty knot ครับ เครื่องมันคิดว่าเรา go round แต่มัน set go round track แล้วเดี๋ยวผม re flight director แป๊บนึงฟึบโอเค ปิด reverse ครับ ตรงนี้มี taxiway โอเคมีครับ ปึ๊บ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้า taxiway นี้เลยนะครับผมว่าผมจำไม่ผิดน่าจะ taxiway อะไรสักอย่างนี่แหละนะ เดลต้ามั้งหรือ Echo หรือชาลีไม่แน่ใจช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมเข้าตรงนี้แล้วกันนะ Spoiler Disarm Flap Zero Strobe off Landing Light off Taxi Light ปรับเป็น Taxi Take off Light ปรับเป็น Taxi Later Radar off ครับ T C A S off ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ท่าอากาศยานนครพนมนะครับผม กับพื้นที่ที่เป็นป่าโล่งไม่มีอะไรเลย คุณจะเห็นแต่แผ่นคอนกรีต นะ กับเส้น taxiway เพราะว่าเมื่อกี้ผมเหมือนจะเห็นว่าแผ่นคอนกรีตมันตัดขาดแบบหนึ่ง นิดหนึ่งนะเดี๋ยวเลี้ยวทางนี้ดีกว่า จะได้ safe กว่านะ เพราะว่า X-Plane เวลาเราลงหญ้าเนี่ยมันจะบังคับยากมากนะ ถึงจะแตะหญ้าแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้นะ แตะหญ้าทีหนึ่งนี่คือแบบบังคับไม่ได้เลยต้อง slew เอา และคือ X-Plane ไม่มี slew มันมีแหละมัน slew โดยการใช้ map นะครับผม นี่มันใช้ map ตรงนี้ และคือเวลา slew ทีมันจะยากมาก มันจะไม่เหมือน บี ทรี ดี ที่แบบกดแล้วเราสามารถใช้จอยบังคับได้ เดี๋ยวผมเข้าตรงนี้เลยกัน คิดคิดซะว่าตรงนี้เป็น terminal ที่ใหญ่มากนะครับผม คิดซะว่าข้างๆนี้เป็น terminal แล้วกันนะครับผม เอ พี ยู มาพอดีนะ เป๊ะเป๊ะจริงๆไม่เป๊ะหรอกจริงๆมันติดก่อนนิดนึง เอ พี ยู bleed on ครับ block time โอ้สิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดวินะหนึ่ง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 โอ้โห สวยงามมาก แต่ว่าไอเนี้ย estimate time นี่คือหนึ่งชั่วโมงเป๊ะๆเลย เอ้ยมันมันยังไหลอยู่อะโอ้ยลืม ปิด parking brake ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ flight ในวันนี้นะครับผมเป็น ดอนเมือง นครพนมกับบางกอกแอร์นะผมน้องฟ้าของเรานั่นเองนะ แหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู landing กันหน่อยว่าเมื่อกี้ตอน landing มันเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนครับ X-Plane ต้องมีการดู landing กันอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์หรือว่าในวิดีโอก็ตามนะครับผมมาเราไปดูกันเลยเนาะเมื่อกี้ land เป็นยังไง เมื่อกี้รู้สึกว่ามันกระแทกโคตรแรงนะ คือแบบคอแทบ
Thirty.
<laughs> คอแทบหักมาตรงนี้แล้วกัน Control H ปิดไป ฟูบ โอ้สวยงามมากนะครับผมสวยงามมาก แหมของจริงจริงๆบอกเลย <laughs> โอ้เสียง reverse เสียง reverse นี่คือแบบ รู้สึกฟังแล้วชื่นใจนะ อื้อหือ โอ้โหผมชอบเสียง reverse ตอนเราอยู่ด้านหลังเนี่ยคือมันแบบมันฟังแล้วโคตรฟินอ่ะท่านผู้ชมนะถ้าใครเป็นคนรักเครื่องบินนี่คือผมบอกเลยว่าฟัง ฟังเสียง reverse แล้วจะฟินมากเดี๋ยวผมให้ฟังอีกทีหนึ่งมา เดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะครับผมฟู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  มาตรงนี้แล้วกัน ขยับมุมกล้องกด Control H ครับเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะเงียบๆไว้นะผมจะไม่พูดอะไรนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้มันมีเสียงลายแทรกด้วยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมบินไปไหนอีกนะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่าง คลิปนี้ตอนนี้ได้เลยนะครับผม โอเค แบบอยากให้ผมไปนู่นไปนี่ไปประเทศนู้นบินไปประเทศนี้บอกได้นะครับผมว่าเกิดผมมีเวลาว่างทำนะ โอเค แล้วก็อยากให้บิน Flight Sim ตัวไหนอย่าง X-Plane หรือ Flight Sim สองพันยี่สิบ ก็บอกได้ถ้าเกิดสมมติมันหา Flight Sim สองพันยี่สิบ มันหายบั๊กแล้วล่ะนะ จริงๆถามว่าบินได้แล้วมันก็บินได้แหละ แต่บางครั้งบินแล้วมันก็จะหัวร้อนนิดๆนะครับผม โอเค แต่ก็บินให้ได้เนาะถ้าเกิดใครอยากได้ Flight Sim สองพันยี่สิบ เนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะผมสำหรับคลิป X-Plane สิบเอ็ด วันนี้ กับเที่ยวบินดอนเมืองนครพนมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าหรือไลฟ์สดหน้า อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกด subscribe แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับผมเจอกันใหม่ในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ สวัสดีครับ